สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตม.ยืนยันแล้วยังอยู่ไทยหลังลือสะพัดใบเตยดีเจแมนบินหนีออกนอกประเทศ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่สังคมต่างจับตามองเมื่อ DSI ได้ออกหมายเรียกใบเตยอาสยามดีเจแมนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D ในวันที่ 15 กันยายน 65 นี้ก่อนที่จะมีข่าวลือสะพัดใบเตยสุธีวันเดินทางบินไปสิงคโปร์แล้วและในเวลาต่อมาคุณลุกส์น้องชายใบเตยเฉลยแล้วใบเตยสุธีวันดีเจแมนอยู่ไหนซึ่งก็ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมขณะใบเตยสุธีวันอยู่กับลูกสาวน้องเวทมนต์ในหมู่บ้านหรูและต้องบอกว่าล่าสุดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยืนยันแล้วหลังมีข่าวลือใบเตยสุธีวันดีเจแมนบินออกนอกประเทศโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้บินออกนอกประเทศแต่ไม่สามารถออกคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศได้เนื่องจาก DSI เพียงออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นยังไม่ได้ออกหมายจับขณะที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3D ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้ทั้งใบเตยและดีเจแมนยังเดินทางไปไหนได้ตามปกตินะครับแต่ผมเชื่อว่านับจากวันนี้ไปตม.ทุกคนคงมองหาสองคนนี้เป็นอย่างดีอย่างว่าแหละในตม.ก็มีคนโดนโกง forex 3D ไปหลายคนผมได้รับข่าวสารจากตม.พวกนี้ด้วยเหมือนกันเลยทำให้รู้ความเคลื่อนไหวของพวกแม่งจนจ้างคนบินไปตามสะกดรอยได้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือส่งข่าวเงียบๆมาตลอดนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ